สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับอยู่เกม Dead by daylight mobile หลังจากที่ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มาค่อนข้างที่จะนานหนึ่งวันเลยอะ หนึ่งวันเต็มนะครับผม ฟอร์มค่อนข้างที่จะหายไปเยอะเลยทีเดียว โอ้โหล็อกเครื่องยับยับตัวอะไรวะเนี่ย เราจะมาจู๊ค จู๊คเรียกฟอร์มซะหน่อยเฮ้ยกระต่าย โอเคกระต่ายอยู่ตรงนั้นไล่ใครวะน่ะ ไล่ใครวะน่ะ เอาไม่ได้ไล่ผมเอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้คนอื่นมาไล่ผมแทน มาตัวนี้จู๊คได้อยู่ เฮ้ยยกอะไรอุ้ยจุติอันเนี้ยกระต่ายจุติ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องหลอกไฟด้วยหลอกไฟด้วย หลอกไฟ หลอกไฟ เฮ้ยไม่ยกขวานหน่อยเหรอเฮ้ยหลอกไฟ โอ้โหงกไม้ยกขวานดิเอาไม่ยกนั่งย่อเฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะเนี่ยสเต็ปอะไรก่อน เอาหลอกไฟมา ยกขวานดิไม่ยกก็เอาไปที่หน้านะเอาไปที่หน้า จุติอันเนี่ยฆาตกรจุติน่าจะเอาเรื่องอยู่ตรงนี้มีไม้ครับผม ตรงนี้เล่นกับกระต่ายได้อยู่แต่ว่ามันมีช่องช่องตรงนี้ที่เล่นไม่ได้นะครับผม มันจะสามารถโยนทะลุได้ ระวังกันด้วยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วก็พยายามใช้กล่องบัง เฮ้ยเจอเพื่อนเหรอ เจอเพื่อน อย่าพึ่งดิอุ้ยโอเคมา กลับมาไล่ผมต่อ พยายามใช้ไม้บังนี่ครับมุมนี้มันโยนได้ต้องระวังด้วยนะครับ มาวนไปยกขวาน โยน ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอเคกี่ขวานแล้ววะเนี่ยลืมนับไม่เอาผมเดี๋ยวไปเอาเพื่อนแทน โดนไหมล่ะมีคนอยู่ตรงนั้นด้วยวะ โอ้โห โอเคงั้นเราไปปั่นไฟดีกว่า <laughs> มากลับมาวันแรกก็ได้จู๊คเลย กลับมาแมตช์แรกก็ได้จู๊คเลยนะครับผมเอาไปปั่นเลย เว้ยอืมอู้โอ้โหถังไฟช่วยชีวิตมีรูนนะเนี่ยมีรูนม่วง โอ้โหปั่นจนจะเสร็จเพิ่งมีรู้เพิ่งรู้ว่ามีรูนม่วง โอเคเมื่อกี้เกือบโดน ดีที่มีถังถังไฟตัวนี้มาบัง เสร็จไปเพิ่งเครื่องแรกเองนะเนี่ยผมต้องหาโทเทมไฟก่อน ผมขอวิ่งหาโทเทมก่อน ไม่งั้นเราเล่นยากนะครับผมถ้าเราไม่มีโทเทมนะ เฮ้ยไม่ใช่ดิถ้าเราไม่แกะโทเทมเราจะเล่นยากนะ เดี๋ยวต้องหาโทเทมไฟก่อน ตัวนี้ไม่มีว่ะตรงนี้เป็นโทเทมปกติ โอเคเสร็จไปอีกหนึ่งเครื่อง โทเทมตรงนั้นไม่มีบ้านเล็กมีหรือเปล่า บ้านเล็กก็ไม่มีว่ะตรงนี้ก็ไม่ใช่โอ้โหแล้วโทเทมอยู่ไหนวะเนี่ยโทเทมหายากจัดเลย ตัวนี้มีหรือเปล่า น่าอยู่ฝั่งบ้านใหญ่แล้วปะ โอเคตรงนี้ไม่มีน่าอยู่ฝั่งบ้านใหญ่แล้วนะครับผม แอล ที ผมก็เช็คหมดแล้วงั้น ขี้เกียจหา <laughs> ขี้เกียจหามาก โอเค ผมมาปั่นบ้านเล็กเลยดีกว่า ถ้าเราหาไม่เจอก็ปั่นดีกว่า โอเค ปั่นเลย อุ้ย ปั่นไม่โดน สวย โอเค ผมไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับผม จังหวะนี้ไปช่วยเพื่อนดีกว่า ผมมีบอลโร่ทำถึงจะเป็นสีเหลืองก็ตามเถอะ ถึงจะเป็นสีเหลืองก็ตามเถอะ โอเคเอ้ย เพื่อนมาพอดี งั้นฮิวเลย งั้นฮิวเลย รุมฮิวเร็วขึ้นสองเท่า โอเค ความเร็ว ไม่อุ้มเหรอ ฆาตกรไม่อุ้ม โอ้โห โอเค อุ้มแล้ว นึกว่าจะไม่อุ้ม <laughs> นึกว่าจะใจถึง โอเค ตอนนี้เครื่องแบบเดินช้าจัดๆเลย เดินช้าจัดๆผมไปช่วยดีกว่า ฆาตกรไปทางไหนแล้ววะน่ะ งั้นดึงเลยแล้วกัน ดึงเลยแล้วกันนะ มีบอลรถไทม์ ฆาตกรอยู่ไหนวะ ยังหาฆาตกรไม่เจอเลยเอาจริง โอเค งั้นฮิวก่อนก็ได้ ฮิวก่อน ฮิวก่อน นั่นไงครับผมเจอแล้วเขาเขาไล่เพื่อนอยู่นะครับผม เขาไล่เพื่อนอยู่ ตรงนั้นเลย การกด skill check แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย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 โดนปะน่ะ โอ้โห ยกขวานได้น่ากลัวมาก เพื่อน โอ้โห เจ็บสอง น่าจะล้มสักคนหนึ่งผมว่า โอเค ผมฮิวให้คนนี้ดีกว่า จะเสร็จแล้ว โอเค ฮิว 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 มา ปล่อยให้คนนั้นจูไปก่อนตรงนั้น อุ้ย กำลังจะบอกว่าตรงนั้นเป็น safe zone อุ้ย นึกว่าจะอุ้ม ตรงนี้ไม่มีไม้ วนไปก่อน ไม้เพื่อนเล่นไปแล้วนะครับผม ไม้เพื่อนเล่นไปแล้ว เราต้องเจ็ดสิบสองละ มาดิ มาดิ รอจังหวะหมุนแป๊บ โอเค จังหวะนี้แหละ หมุน เออ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ งกไม้ งกไม้นิดนึง งกไม้ อุ้ย ไปตีคนหนึ่งเฉย ลุกเลย จังหวะนี้ ลุกเลย ไปเลย โดนแล้วน่ะ อ่ะ เรียบร้อย ยกดิ โอ้โห เขาหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งว่ะ ไม่ทัน โอเค ไม่เป็นไร เรารอช่วยเลย โอ้โห ไม่ปั่นไฟกันนะตอนเนี้ย สองคนไม่ปั่นไฟ <laughs> คือผมกับเพื่อนอีกคนนึง โอ้โห มา ไปไหนอะ เราต้องไปปั่นไฟบ้างแล้วแหละ ผมว่าคนนั้นน่าจะรอช่วยอยู่นะครับผม งั้นผมไปปั่นไฟดีกว่า รูนแตกไปแล้วนะ โอเค งั้นผมไปปั่นบ้านเล็ก ถ้าผมไม่ปั่นเครื่องไม่เดินแน่ๆ เพื่อนแบบ โอ้โห วิ่งเล่นแบบผมเลย โอเค ปั่นไฟเลย เสร็จ โอเค เห็นปะ ถ้าผมไม่ปั่นไฟ เครื่องไม่เดินจริงนะเนี่ยเอ้ย เดินแล้วอะ เพื่อนบอกอย่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพูด โอเค ผมปั่นเครื่องนี้เลยดีกว่าปะ ปั่นเครื่องนี้เลยดีกว่า จะเสร็จอยู่แล้ว เฮ้ย ผมว่าไปช่วยเพื่อนดีกว่า ล้มไปแล้วคนนั้นอะ ไปช่วยดีกว่า ไปช่วยดีกว่า มา โอ้โหไกลจัดเลย เฮ้ยเพื่อนยืนทำอะไรอะ ยืนทำอะไรหลุดเหรอ งั้นผมรอไปช่วยคนนี้ดีกว่า ฆาตกรไปแล้วงั้นเราดึงคนนี้เลยแล้วกันนะครับ ดึงเลยดึงเลย ช่วงนี้กลับมาเล่นก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยพิ้วเหมือนเดิมแล้ว ก็คือไม่ได้เล่นนาน เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยคนเดียวเลยนะเนี่ย เพื่อนอีกคนนึงน่าจะหลุดนะครับเห็นยืนนิ่งไปตรง แอล ที อ่ะ ฆาตกรอยู่ไหน ฆาตกรอยู่ไหนเอาเพื่อนดึงเลยเพื่อนดึงเลย เรียบร้อยโดนไปก่อน โดนไปก่อนโดนไปก่อน เครื่องปั่นไฟมันอยู่ฝั่งนี้หมดอุ้ยโอ้โห ช็อตจะโดนก็โดนแบบ เวอร์เวอร์กลับมาเสาเดิมหรือเปล่า กลับมาเสาเดิมหรือเปล่า อุ้ยเดินมาเสานี้เสานี้เนียนเลยเนียนเลยเขาจะได้ยินเสียงผมปะวะ ไม่ได้ยินดิอุ้ยได้ยินนะเนี่ยทำไปเล่นโอ้โห หมุน เอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค โอเคยังได้อยู่ อุ้ยยกขวานอุ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เขากลับไปวะเขากลับไปเฝ้าโอเคเขาเก็บขวานนะ เก็บขวาน ผมมีบอลรถทำแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครปั่นไฟหรือเปล่าไม่รู้ดึงเลยแล้วกัน ดึงเลยแล้วกันไม่ต้องคิดมาก ดึงไปเลยโอเค ฮิวก่อนไหม ฮิวได้นะโอเคเขาไปไล่อีกคนนึงนะครับผม ฮิวคนนี้ได้ อุ้ยเรียบร้อย <laughs> ลมไปแล้ว ฮิวเพื่อนก่อนแล้วการการกด skill check แบบเข้มๆ โอเค โอ้โหผมจะต้องรีบไปปั่นไฟละ เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคนไฟยังไม่ปั่น อุ้ยมาปะเนี่ยอุ้ยมาแล้วโอ้โห มาแล้ว ตรงนี้มีไม้หรือเปล่าไม้เพื่อนโอเคโอ้โหไม้หลอกกระโดด เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นฉีกไม่ได้ว่ะจริงเฮ้ยใจเย็นหมุนเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ฉีกไม่ได้ตรงนั้นไม่มีไม้ ใจเย็นใจเย็นโยนดิโยนดิโยนดิ <laughs> ง้างนานเกินหาอะไรบังนะครับผมถ้าเจอกระต่ายประมาณเนี้ย อุ้ย ไปไหนอ่ะไม่เอาแล้วโอ้โหทิ้งผมอ่ะเขาไม่จูกับผมเลย กระต่ายคนนี้เขาไม่จูกับผมมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน โอ้โหโอเคงั้นเรารีบไปปั่นไฟเลยดีกว่า ตอนนี้เพื่อนจุดไปแล้ว น่าจะสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ โดนมั้ยน่ะ โอเคงั้น เว้ยเว้ยมาผมเฉยเลยอ๋อไม่ใช่แค่เดินผ่านนึกว่าจะมาไล่โอเคเพื่อน ฮิวก่อนไหม ฮิวก่อนไหมฮิวก่อนไหม เพื่อนไม่ฮิวหาใครวะน่ะ อุ้ยหลุมหลุมตรงนี้ ผมจำได้ว่าเพื่อนมีกุญแจนี่ อ่าแล้วเปิดไปเลยโอเคมา <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ยอมฮิวโอเค จี จี ครับผมเกมนี้รอดแบบงงๆขี้เกียจปั่นไฟเหมือนกันโอเคมันมีหลุมเออมีมีกุญแจ มาโอ้โหหลุมหายใจไม่ออก แม็กซ์มิลัน เจอด่านนี้บ่อยมากกับ โอเค อืม สวย สวย ดึงเลย ดึงยาวๆ ดึงยาวๆโอ้โห เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องเหลือเครื่องเดียวเท่านั้น นี่ผมวิ่งช่วยเพื่อนทั้งเกมเขาไล่ผมมาเนี่ยโอเคได้จูกสักทีเอ้ยตรงนี้ไม้ปลอมหมุน เออใจเย็นใจเย็น <laughs> ฟาร์มไม้ไปก่อนอุ้ยไม่ไล่เลยโอ้โห เขายังไม่ไล่ผมเลยนะเกมเนี้ย ผมปั่นมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้วไม่เสร็จว่ะจะเสร็จอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้วจะเสร็จอยู่แล้วเอาใครโอ้เอาผมเอาผมได้ ยาวๆ อุ้ยโดนด้วยกระโดดไม่ได้ มันโดนโดนช็อตกระโดดไม่ได้ โอเคยังไล่อยู่ผมฉีกไป แอล ที เลยแล้วกันนะ ฉีกไป แอล ที เลยแล้วกันโอ้โหแย่ละ ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย ทันปะ เออยังได้อยู่ยังได้อยู่ เฮ้ยช็อตช็อตช็อต แล้วโดนด้วยโดนด้วยมีไฟติดตูดแบบนี้ค่อนข้างเล่นยากอุ้ยก้าวข้ามมาก้าวข้ามมาจังหวะนี้ แอล ที กับด็อกเตอร์ยากอยู่นะครับผมถ้าโดนช็อตแล้วก็กระโดดข้ามหน้าต่างไม่ได้นะอุ้ยยังตามมาอยู่แล้วก็กระโดดไปเลยเอ้ยใจเย็นใจเย็นโอเคเสร็จ นึกว่าเพื่อนจะไม่ซ้ำโอ้เปิด ulti มาต่อเลยมา ยังไล่อยู่นะครับผมยังได้อยู่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหน่าจะโดนก่อนแล้วเนี่ยทีนึงหมุนไปก่อน โอ้ยไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ไม่ได้โอ้โหผมต้องยื้อให้เพื่อนเปิดประตู ยื้อให้เพื่อนเปิดประตูทางไหนทางนั้นโอ้โห มันเปิดมันไอ้นี่ไม่ได้มันโดนช็อต ก็พับไปเลยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โอ้ไม่พังไม้ด้วยฉีกครับผมฉีกไปเล่น L เอ้ยไม่ใช่ฉีกไปเล่นบ้านเล็กดีกว่า เอ้ยเขาเข้าไปดักผมยาวเลยงั้นผมฉีกไปเล่นบ้านเล็กเลยนะครับผม ฉีกไปเล่นบ้านเล็กยาวๆยังตามอยู่โอเคยังตามอยู่นะ ยังตามอยู่ มา ยาวๆเลย อุ้ยเราเพื่อนเปิดประตูไปเลยไม่รอกันเลยเหรอ โอ้โหแย่ละ แย่ละ เราช็อตอีก กดตายยากไม่ได้ใจแข็งไปนิดนึง โอ้โห ไม่กระตุกอะไรเนี่ยเฮ้ยเขาเข้าไปดักข้างในเดี๋ยวผมขังเขาไว้ ขังเขาไว้ อยู่ไหนอะโอเคอยู่ตรงนั้น ยืนเปิด ulti เอ้ยไม่ใช่ยืนเปิด skill ulti แล้ว ulti แล้ว นี่ไงโอเคมาผมจะพับ safe เลยแล้วผมจะรีบวิ่งไปประตูไปเลยอุ้ยไม่พังด้วยโอ้โหเขาไม่ให้ผมไปโอเคมีเพื่อนมาบล็อกสวยเลย สวยเลยจังหวะเนี้ยสวยเลย มายาวๆมีเพื่อนมาบล็อกเราก็ฉีกได้นะครับผม เราก็พยายามมองหลังด้วยนะ โอเคเราก็ยาวๆเลย ประตูไหนเปิดวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะเสี่ยงดวงไปดีกว่า โอ้โห หวังว่าประตูเนินจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนเปิดประตูไหนไว้เนี่ยโอ้โหถ้าไม่ใช่แล้วผมแย่โอ้โห ตรงนี้มีม้าอยู่ต้องพับเลยผมพับ save เลยนะ ผมพับ save เลยนะโอ้ประตูนี้เปิดหรือยังวะ ประตูนี้โอ้เปิดแล้วหรือเปล่าวะน่ะเพื่อนบังบังไว้บังไว้บังไว้โอเคประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ววิ่งเลย บังไว้อุ้ยอุ้ย ต้องเสียตายาก ต้องเสียตายากตายากโอ้โหสวยขอบคุณครับเพื่อนถ้าไม่มีเพื่อนนี่ผมแย่ คงไม่ได้ออกอ่ะโอเค จี จี ครับผมเกมนี้ บวกเท่าไหร่บวกหนึ่งอยู่ สวย ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้